หมดแถวตรง สวัสดีครับ ขอโทษดีครับเบิร์นโต๊ะเต็มนั่งตรงนี้ก่อนนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ได้
พี่ครับพี่มากันสองคนเหรอครับ
ใช่สองคนที่น้องเห็นนั่นแหละ
พี่ไม่ใช่ยามเหรอครับ
ไม่ใช่ยามพี่เป็นตำรวจ
พี่ผู้หญิงเป็นตำรวจเหรอครับ
อ้าวคิดว่าพี่แต่งคอสเพลย์มาหรือไงล่ะ เออพี่เป็นตำรวจ
เมนูอาหารครับ
องุ่นกับส้มดีกว่าค่ะ
อืม
องุ่นดีองุ่นดี
พี่กินน้ำต้มกับน้ำองุ่นเหรอครับ
อืม
นี่ครับ
ยังจำเมื่อครั้งก่อนได้ไหมที่ผมไปวิสามัน
โอ้แต่เขาวิ่งหนีกันก่อนนะคะวิ่งหนีเสร็จปุ๊บเราเห็น
พี่เคยวิสามัญด้วยเหรอครับ
ใช่ ไอ้เผือดลูกป้าแต๋วจำได้ปะ
ที่มันวิ่งลอดใต้เราผ้าไปอะค่ะแล้วมันก็ยิงสวนเรามาก่อนแล้วยิงกลับไปมันต้องวิสามัญค่ะยาบ้าเต็มมือเต็มไม้ขนาดนั้นนะคะ
นั่นแหละ 500 เม็ด
500 เม็ด
ทิ้งเกลื่อนไปเลยอะค่ะ
ลูกอมเหรอครับ
เฮ้ย ไอ้น้องพี่ถามไอ้น้องจริงๆเลยนะเอ็งเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยฮะตั้งแต่พี่สองคนเข้ามาในร้านเนี่ยเอ็งก็ถามกันจังเลยนะฮะ
ใครเป็นไรอะครับ
ก็น้องไง
น้องคนไหนครับ
น้องนั่นแหละจ้ะ
ผม
อืม
ไม่เป็นไรครับ คุณพี่เป็นไรอะครับ
ของขึ้นไง
ของขึ้นคืออะไรอะครับ
นี่ไงน้อง
น้องคือตอนนี้คุณตำรวจเขาโมโห
นี่เป็นตำรวจเหรอครับ
เขาเป็นจ่าพี่เป็นหมู่
พี่เป็นจ่าพี่เป็นจ่าเหรอครับ
ใช่พี่เป็นจ่าน้อง
ครับจ่าหน้าซองถึงใครเหรอครับ
ไม่ได้มาเขียนจดหมายพี่คือจ่าพี่คือผู้รักษาคุณธรรม
พี่รักษาคุณธรรม ตกลงพี่เป็นตำรวจหรือเป็นหมอ
เฮ้ย
พี่บอกรักษาตำรวจรักษาได้ไงครับ
เดี๋ยวค่ะจ่าคะ น้องคะ
ครับ
ถ้าอยากให้เรื่องนี้มันจบน้องอ่ะไม่ต้องถามอะไรเลย
ถามอะไรอะครับ